ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เดชาฟาร์มนะครับวันนี้ห่างหายกันไปนานนะครับมามาชมไก่งวงกันนะครับ นี่ครับ ใครสนใจไก่งวงนะครับติดต่อได้นะครับอันนี้จะไก่งวงรุ่น รุ่นเล็กนะครับ ชุดขุน เผื่อสมาชิกสนใจนะครับไก่งวงครับอันนี้ แยกคอกมาแล้วครับมาอนุบาลไว้ลงดินนะครับคอกนี้นะครับ สามเดือนสี่เดือนนะครับรุ่นนี้ก็มีครับ รุ่นเล็กนะก็สายพันธุ์นะครับก็จะเป็นบาร์บาเลสนะครับแล้วก็สมอลไวท์แล้วก็อเมริกันบอล ครับแล้วก็จะมีออก สีออกขาวๆแดงๆหน่อยนะครับสีนั้นนะครับ รอดแล้วนะครับชุดนี้โตมาแล้วครับ ก็แบ่งปันนะครับชุดนี้มีอยู่ สิบตัวได้ครับเหลือจากที่เขาจองไว้ครับในนี้นะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราก็มีนะครับอันนี้เรามาดูรุ่นลูกกันก่อน นี่ครับอาหารที่ผมใช้เลี้ยงเขานะครับก็จะช่วงบ่ายเที่ยงเที่ยงบ่ายๆผมก็จะ ปั่นหยวกกล้วยนะครับให้เขากินนะครับ ก็จะมีอาหารนะครับ อาหารจะเป็นไก่เนื้อแรกเกิดนะครับที่ผมให้เขา พื้นนอนนะครับคอกไก่งวงผมก็ตีเป็นค้อนนะครับ ให้เขานอนกลางคืนนะครับแล้วก็มีกั้นนะครับ ไม่ให้ลมโกกครับตอนเช้าแดดจะส่องได้นะครับส่องถึงข้างใน นี่แล้วก็จะพามาชมอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับอยู่ข้างๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็สายพันธุ์ใจแอนนะครับใจแอนเลือดสูงนะครับ ก็ผมจะแยกไว้เป็นสัดส่วนไว้นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นของใจแอนนะครับ นี่ครับ เพศเมียนะครับ ตัวนี้ เพศเมียนะครับ สนใจสอบถามนะครับดูครับใจแอนนะครับเพศผู้ครับ นี่ครับอันนี้เพศเมียนะครับสนใจสอบถามนะครับราคาจะแรงหน่อยนะครับถ้าสนใจนะครับผมติดต่อทางเฟซผมได้นะครับเดชาบุตรดีครับแล้วก็ เบอร์โทรครับศูนย์ เก้า แปด สอง แปด หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับอันนี้จะเป็นเบอร์โทรผมหรือจะทัก เพจผมมาก็ได้นะครับ เดชาฟาร์มสระบุรีนะครับ นี่ครับรุ่นนี้ก็ปล่อยนะครับนี่รุ่นนี้ครับเพศผู้นะครับ สามเดือน ใหญ่ไม่ใหญ่ดูครับสามถึงสี่เดือนนะครับรุ่นนี้เลือดสูงนะครับ นี่ครับ มีทั้งหมดแปดตัวครับ จะเหมาก็ได้ครับ ถ้าสนใจนะครับ ทักมาคุยกันได้นะครับ หรือโทรมาได้นะครับ สมาชิกที่สนใจนะครับ มาข้างในกันนะครับ อ่า ชุดนี้จะเป็นชุด อ่า ไก่งวงครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อีก อีกชุดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็มีมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีบาบาเลสครับ อเมริกันบอลครับ นี่ครับ สมอลไว้นะครับ นี่ครับ กกไข่อยู่เลยครับ แล้วก็รอยัลปาล์มนะครับ นี่ครับ สีตัวผู้นะครับ อันนี้หน้าเขานี่ เดี๋ยวผมจะซูมดูหน้าให้นะครับ บาดแผลนะครับนี่ กัดกันครับ ไม่ใช่กัดกัน จิกกันครับ แย่งกัน นี่ครับ ก็สับหยวกให้กินนะครับ เห็น อาหารว่างครับ นี่ครับ บางส่วนก็จะอยู่ข้างนอกด้วยครับ มีอยู่ข้างนอกครับ หารังไข่นะครับ ตัวเมีย รอยัลปาล์มนะครับ แล้วก็ อเมริกันบอลนะครับ ตัวนี้ตัวผู้นะ พื้นที่เลี้ยงก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมเลี้ยงไก่งวงอยู่ ถ้าสนใจนะครับ ไก่งวงก็ติดต่อทาง เพจผมได้เลยนะครับ หรือโทรมาเบอร์โทรที่ผมทิ้งนะ ผมก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ใต้คลิป ครับ ก็ฝากติดตามเดชาด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีรุ่นๆก็มีนะครับ รุ่นๆติดจองไว้หมดแล้วนะครับ รุ่นเล็กเลยนะครับ ครับ สนใจก็ติดต่อทางฟาร์มมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ